สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็ผู้สนใจที่เคารพวันนี้ผมจะมาสาธิตการ ปิดเสียง แล้วก็เปิดเสียงของ track ที่เราไม่ต้องการนะครับใน CapCut นะครับ อันนี้เป็น CapCut ที่ ติดตั้งบน PC นะครับ เริ่มแรกเลยเมื่อเราเข้ามาที่ CapCut เราก็ ไปดึงเอาอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะนำมาแสดงนะครับ หรือวัตถุต่างๆหรือ Object ต่างๆนะครับไปที่ Import นะครับ ผมจะเอาฉากหลัง ขออนุญาตสาธิตของ สาวนาพาเพลินนะครับเอาฉากหลังเข้ามานะแล้วก็จะเอา title เข้ามาด้วยนะครับ เอา title เอาสองอย่างนี้นะครับ track แรกนะครับ track หลักเลยนะเราเอามาก่อน นะเราจะเอายาวประมาณไหนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อไป track ที่2นะครับ เอาไว้ส่วนบนนะครับ ส่วนบนจะทับส่วนล่างเสมอนะครับ ดึงให้เสมอกันเราลองชมดูนะครับ ตัวนี้จะมีเสียง ตัวนี้จะมีเสียงนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเสียงเราก็ปิดนะ track นี้นะครับ track นี้ที่มีเสียง นะอันนี้เป็น คลิปหลักหรือ track หลัก อาจจะมีทั้งภาพและเสียงทั้งอะไรทุกอย่าง นะครับบรรยายทุกอย่างเป็นคลิปวิดีโอต่างๆนี่เราก็ไม่ต้องไปปิดเสียงแต่ตัวนี้เราจะปิดเพราะมันเป็น title นะที่เราจะเอาโชว์ส่วนหน้านี่ก็ยาวไปคลิปมันอาจจะยาวๆไป ก็สุดแล้วแต่นะครับ นี่ผมสาธิตเฉยๆจากนั้น ถ้าเราต้องการปิดเสียงก็ตัวนี้นะครับ ปิดตรงนี้ ปิดลำโพงนั่นเอง เราลองไปชมดู ก็จะไม่มีเสียง เราชอบ แบบมีเสียงหรือไม่มีเสียงก็แล้วแต่เราเอาถ้าอย่างผมก็เอาจะลองโชว์มีเสียงแล้วเมื่อเสร็จแล้วนะครับเมื่อคลิปเราเสร็จแล้วตรวจทานให้ดีนะครับ เราก็ export นะครับ export ออกไป นะ ส่ง export ออกไป ก็เป็นอันเสร็จนะครับประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเราลองไปชมตัวอย่างกัน ที่เรา export เสร็จนะครับเป็นไง ที่เรา Export เสร็จก็น่าจะเป็นตัวนี้ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่มีเสียง ตัวนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ